ท่านที่เกิดในราศีธนูดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม ราศีธนูจะมีเกณฑ์เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถมีบ้านใหม่มีรถใหม่มีงานที่ใหม่ที่โดดเด่นชัดเจนฟันธง ราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่มีจังหวะที่ดีที่ทำอะไรแล้วมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ เพราะธนูเนี่ยดาวประจำตัวถูกราหูเข้ากลืนกินมาตั้งแต่วันที่ 19 เมษาที่ผ่านมา มันรู้สึกแบบอึนไหมทำอะไรรู้สึกแบบมันไม่โปร่งไม่โล่งมันติดขัดสะดุดมันไม่ราบลื่นไม่ลื่นไหล สมัครงานยังไม่ได้งานอีหลักอีเหลือเจรจาต่อรองนู่นนี่นั่น แต่พอผ่านพ้นวันที่ 17 ตุลามันเปิดโล่งเลยครับ มันมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้น คุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง บางทีไม่ได้เปลี่ยนบ้านใหม่ค่ะอาจารย์แต่ซ่อมบ้านปลวกกินบ้าน ปรับเปลี่ยนสิ่งของในบ้าน ย้ายห้องนอนนะจัดของใหม่ดี มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนบ้านย้ายบ้าน แต่มันปรับเปลี่ยนอะไรในบ้านดีดีทำได้ธนูเนี่ยทำแล้วดี เรื่องการงาน เห็นได้ชัดเจน เดือนตุลาคม ดาวพุธโคจรเข้าเป็นเกษตราธิบดี และมหาอุดในเรือนกัมมะ คุณที่เกิดในราศีธนู เดือนตุลาคมปี 266 นี้เนี่ยเดือนหน้าที่ถึงเนี้ย คุณจะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสมัครงานได้ ลงทุนค้าขายมีกำไร ซื้อง่ายขายคล่องประสบความสำเร็จฟันธง สุดดาวการงานจรเป็นมหาอุดและเกษตรไม่ดีได้ไง หลับตาทายไงก็ชัด ต่อมามีราหูมะเร็งมันคึกคักไงมันทำให้คึกคัก งานคึกคัก มีชีวิตชีวามีสีสัน การเงินดาวการเงินโคจรเข้าเรือนราหูราหูโคจรเข้ามาหา แม้ยังไม่ได้ปะกันตรงๆ แต่มาอยู่ใกล้กัน มีช่องทางลู่ทางได้เงินก้อนใหญ่ มีลู่ทางช่องทางใกล้รวย เดี๋ยวปี 67 68 รวยฟันธง โอ้โหนี่มันฟังแล้วชื่นใจไหมเป็นจังหวะที่ดี เพราะฉะนั้นดวงแบบนี้มันต้องเปิดดวงด้วยสุดยอดสีพึ่งองค์ชัยสิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตรา เพราะท่านเป็นคู่มิตรกับดาวประจำตัวของชาวราศีธนู และเป็นดาวคู่ธาตุของดาวเจ้าเดือนการเงินชาวราศีธนูคือดาวเสาร์ ต้องใช้สีพึ่งตลับนี้นะสร้างน้อยด้วยนะแล้วรุ่นสุดท้ายของชีวิตอาจารย์แล้วนะไม่สร้างอีกแล้วนะ สุดยอดสีพึ่งเจ้าสัวยุคเก้าเนี่ยองค์ชัยสิงเอียะเนี่ยนะ ติดต่อที่อะไรดีแอดวิรูปักหรือที่ลานเทพเจ้าอามได้เลยนะคุณไปไหว้เทพราหูแล้วบูชาเอากลับไปสีปากเปิดดวง แล้วราศีธนูต้องมีเหรียญเทพราหูทรงครุฑรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตา แบบจารึกดวงชะตาด้านซ้ายมือ ด้านหลังคือดวงใครดวงมันเลยนะ ทำแค่ 5,000 เหรียญนี่ใกล้เต็มแล้วนะแบบนี้อีกแบบหลังดวงดี อันนี้เหรียญละ399 บาท นะเนื้อนวโลหะที่รวบรวมจากการสร้างพระสร้างเทพมาตลอด 15-20 ปี ทุกอย่างอยู่ในเหรียญนี้หมดที่เป็นมหามงคล หลอมรวมไปเฝ้าเองไปดูเองทุกอย่าง วันพรุ่งนี้ก็จะไปที่โรงงานเพื่อบวงสรวงปั๊มเหรียญนะนำเลิก ใครสนใจติดต่อที่ไลน์ดี @funtong.com ด่วนเพราะหมดแล้วจบเลยต้องมีไว้เป็นมหามงคลโชคมหามงคลชัยท่านทั้งหลาย ที่ปวดเมื่อยมีปัญหาปวดร้าวตามตัว เป็นโรคออฟฟิศซินโดรม ปวดท้องเพราะประจำเดือนต้องใช้ SOS ฟาแพด แผ่นแปะร้อนแก้ปวดนะ แปะง่ายคลายปวด ติดแน่นแปะง่ายคลายปวด 12 ชั่วโมง สุด ตามร้านเซเว่นอีเลฟเว่นหาซื้อง่าย 24 ชั่วโมงเลยนะไปหาได้เจ้าของเนี่ยเขาเป็นคุณหมอและเป็นเภสัชกรรู้จักอาจารย์มายาวนานเกือบ 20 ปี เขาเป็นสปอนเซอร์ให้แล้วเข้ามาให้อาจารย์ทดลองใช้คลายได้จริงๆบ่าไหล่ต้นแขนปวดคอปวดแปะได้หมดนะครับคลายนอนสบายคุณอย่าทรมานเลยไปซื้อมาใช้นะครับ